สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับผม วันนี้ก็มาพบกับทีมงานทวีทรัพย์บาดาลอีกแล้วครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำการขุดเจาะบ่อบาดาล ให้กับลูกค้า เอฟ ซี ของเราครับผม จุดนี้จะเป็นการเจาะบาดาลเพื่อหาน้ำทำการเกษตรให้กับสวนปาล์มครับ บ่อนี้น้ำดีมากเลยครับผม เจาะลงไปตอนนี้ก็ที่ความลึกเจ็ดสิบห้าเมตรแล้วครับ น้ำดีมากครับ น้ำอย่างเยอะเลย อ่าจุดนี้ลูกค้าเจาะไปแล้วหนึ่งบ่อครับผมก็ไม่ได้ห่างกันไกลครับไม่ได้ห่างกันมากนะ อ่านี่ครับนี่นี่คือจุดที่เจาะไปแล้วไม่ได้ครับ อ่าจุดนี้คือเจาะไปที่ความลึกห้าสิบเมตรไม่ได้ครับ ทีมงานเรามาก็มาวัดเอาตาน้ำอยู่ที่จุดนี้เลย ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับน้ำ มากมายมหาศาลครับผม จุดนี้ก็เป็นพื้นที่ ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่สูงพอสมควร น้ำดีมากเลย ลูกค้าบอก ประทับใจมากครับเดี๋ยวมีมาอีกประมาณสิบกว่าบ่อครับผม ตอนนี้ก็เป็นสวนปาล์ม สวนปาล์มที่ เพิ่งมาซื้อใหม่ครับ อ๋อต้องเตรียมเตรียมน้ำมาให้สวนปาล์มเลยครับเพราะว่าต้นปาล์มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชอบน้ำมากเลย ผลผลผลิตปีที่แล้วได้น้ำบาดาลไปใส่ก็ กำไรเยอะครับ ปีนี้ก็เลย เจาะบ่อบาดาลทุกทุกแปลงเลยครับผม ลูกค้าท่านใดอยากได้ น้ำบาดาลแบบนี้ น้ำเยอะๆแบบนี้ก็ติดต่อทีมงานเรามาได้ครับผม ขอเชื่อว่าพื้นที่ของท่านไม่มีน้ำเค็มครับ ทีมงานเราหาได้ครับผม แต่ก็เป็นบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่เจาะไปหกเจ็ดบ่อแล้วก็ไม่มี แต่พื้นที่ไหนที่ที่มีน้ำแรงคือเราสามารถเจาะทะลุหาได้ครับ ทั้งนั้นทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่สภาพสภาพชั้นหินชั้นดินแล้วก็ สภาพแต่ละพื้นที่ครับเพราะว่าทุกพื้นที่จะให้ปริมาณน้ำไม่เท่ากันครับผม บางโซนน้ำจะมี หนึ่งชิวสองชิวสามชิวครับแล้วแต่ว่า พื้นที่ของเราข้างล่างมันจะมีน้ำมากน้อยแค่ไหน แต่ในจุดนี้ก็คือมีน้ำข้างล่างครับตาน้ำใหญ่ครับ วัดวัดยังไงก็เจอครับแถวนี้ มันอยู่ที่ว่าเราจะเจาะถึงตาน้ำหรือเปล่า สำหรับ ใครที่ต้องการจะขุดเจาะบ่อบาดาลปรึกษาได้ครับผม ติดต่อมาที่ช่องทาง Facebook ช่างโจรับเจาะบาดาลหรือว่า เพจทวีทรัพย์บาดาล by ช่างโจก็ได้ครับ หรือจะเป็น ที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ขอบคุณครับ